แม่ถึงกับอึ้งลูกสาววัย 5 ขวบได้ทองคำแท่งเป็นของขวัญจากเด็กชาย ฟังคำอธิบายผู้ปกครองอีกฝั่งยิ่งอึ้ง มีรายงานเรื่องราวของคุณแม่ชาวจีนรายหนึ่งค่ะ เธอถึงกับตกตะลึง หลังพบว่าลูกสาววัย 5 ขวบ ที่กลับมาจากโรงเรียนอนุบาลในมณฑลเสฉวนประเทศจีน พร้อมของขวัญสุดพิเศษที่ได้รับมาจากเพื่อนร่วมชั้น ซึ่งไม่ใช่สติกเกอร์หรือขนมแบบที่เธอคิดไว้ และต้องอึ้งหนักกว่าเดิมเมื่อได้ฟังคำอธิบายจากแม่ของเด็กชายที่ให้ของขวัญสุดล้ำค่านี้มา โดยคุณแม่รายนี้ได้เผยว่าเธอมีลูกสาวอายุ 5 ขวบ ที่ยังเรียนอยู่ชั้นอนุบาล ไม่นานมานี้ตอนที่ลูกกลับมาจากโรงเรียน เธอสังเกตเห็นกล่องสีแดงแปลกๆอยู่ในกระเป๋าเรียนของลูกทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ เพราะเธอเป็นคนเตรียมของให้ลูกนำไปโรงเรียนเอง แต่ก็ไม่เคยเห็นกล่องนี้มาก่อน จากนั้นลูกสาวก็นำมาอวดว่ากล่องดังกล่าวเป็นของขวัญที่เพื่อนร่วมชั้นผู้ชายเพิ่งจะให้มา เดิมแม่ก็นึกว่าเป็นสติกเกอร์หรือขนมแบบที่เด็กๆมักจะให้กัน แต่เมื่อเธอเปิดดูก็ถึงกับตกตะลึง เมื่อได้เห็นของขวัญในกล่องเป็นทองคำแท่งที่เปล่งประกาย บนทองคำแท่งแต่ละแท่งมีตาประทับอักษร4ตัว ที่แปลว่าทองคำจีนอยู่ เมื่อลองหยิบออกมาดูก็พบว่าทองเหล่านั้นมีน้ำหนักจริงๆ ทำให้เธอถึงกับตื่นตระหนก เพราะไม่อยากเชื่อว่าจะมีคนนำมาให้ลูกจริงๆ แม่จึงถามย้ำอีกครั้งว่าลูกแน่ใจเหรอว่าเพื่อนให้มา เมื่อได้รับคำยืนยันจากลูกสาว คุณแม่จึงรีบติดต่อไปหาผู้ปกครองของเด็กชาย เพื่อจะนำทองคำหนัก 200 กรัมนี้ไปคืน โดยให้ครูเป็นตัวกลางช่วยประสานให้ได้คุยกัน อย่างไรก็ตามแม่ถึงกับตกตะลึงอีกรอบ เมื่อได้ฟังคำอธิบายจากผู้ปกครองของเด็กชาย กลายเป็นว่าครั้งหนึ่งลูกชายของพวกเขาเคยมาถามว่าทองคำแท่งนี้มีไว้ทำอะไร พ่อแม่จึงอธิบายไปว่าทองคำเหล่านี้คือสมบัติที่พ่อแม่เตรียมไว้ให้ลูกใช้สำหรับนำไปสู่ขอภรรยาในอนาคต แต่ไม่คาดคิดว่าสินสอดที่เตรียมไว้จะถูกลูกชายนำไปใช้ตั้งแต่อายุเพียงแค่ 5 ขวบ ซึ่งนั่นทำให้แม่ๆของทั้งสองฝั่งถึงกับหัวเราะ โดยผู้ปกครองของเด็กชายบ่นว่าลูกก็ใจร้อนเกินไปนะ ขณะที่แม่ของเด็กหญิงกล่าวว่าฉันก็ไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาสู่ขอลูกสาวเร็วขนาดนี้อันหนึ่งสำหรับราคาทองคำในตลาดจีนนั้น พบว่าทองคำแท่ง2แท่งนี้มีมูลค่า 95,800 หยวน หรือราว 476,000 บาท นับว่าเป็นการให้ของขวัญที่แพงเกินไปมากจริงๆสำหรับเด็กอนุบาล ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ